อรุณสวัสดิ์ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้า เช้าเช้ามาเจอน้องผีเสื้อแสนสวย แต่ไม่ใช่ไฮไลท์ของวันนี้หรอกนะ วันนี้จะพามาดูท้องฟ้าค่ะ ว้าว ขณะนี้เวลาหกนาฬิกากว่าๆแต่ดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้าสี สีประมาณนี้ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่รู้ล่ะ ถ่ายเก็บไว้เป็น เขาเรียกถ่ายเก็บไว้เป็น เอ่อ เป็นบันทึกเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้น ค่อย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่มันผิดปกติ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมตอนต่อไปนะจ๊ะ แต่โอ้โห อลังการมากฟ้าสีนี้ ดูฟ้ามาเยอะแล้ว แวะไปดูดอกไม้นิดนึง ตรงนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นดอกรักค่ะ รัก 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 และนี่ก็จะเป็นดอกจำชื่อไม่ได้แล้วอะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ใครรู้จักก็บอกบอกกันมานะ เขียนในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะจ๊ะ มันติดอยู่ข้างปากเนี่ย นึกไม่ออก และนี่ฝรั่งกิมจูจ้ะ ห่อทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ก็ตั้งใจทำนะ อย่าให้คลิปยาวเกิน คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก และก็เก็บสวนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วไว้พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ